ทำอะไรครับเนี่ย
นี่ทำตัวตั้งจุดครับ
ตั้งจุดอะไรฮะ
ตั้งจุดบนตัวต้นแบบครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตั้งบนหิน เหมือนกับตัวต้นแบบอีกชิ้นหนึ่งครับ
โอเคอันนี้สัมภาษณ์แบบสดๆ
นี่ครับจะเป็น
นักศึกษาเรียกว่าไม่ทันได้ตั้งหลักเลย ก็คือตอนนี้เราชื่ออะไรนะครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อ ธนากรสุยนันท์ครับ
ครับปีอะไรแล้วครับ
ปีสุดท้ายครับ
ปีสุดท้ายเนาะ
กำลังเรียนศิลปานิพนธ์อยู่ครับ
เทคนิคที่เราทำอยู่เนี่ยมันคือเทคนิคอะไรเหรอครับ
เป็นเทคนิคแกะสลักหินโดยใช้เครื่องมือจับจุดครับ
ตัวนี้หินอะไรครับ
อันนี้เป็นหินฟองน้ำครับ
นึกยังไงถึงมาทำแกะหิน
คือตอนแรกไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำเทคนิคนี้ครับ แต่ว่าเหมือน เรื่องที่เราทำเนี่ยครับมันไปสอดคล้องกับ ตัว เนื้อหาของหินครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้หิน
เมื่อกี้ก็คือแอบถ่ายศาสตร์มารวมๆแล้วให้เห็นบรรยากาศของตึกของอาคารของ การแกะสลักแบบเก่าๆที่วางจากฝั่งนู้นและอาจารย์ก็ไล่เฉดมาเรื่อยๆ แล้วก็ถามเราแบบสดๆจะได้ไม่เกร็งอย่างเงี้ยแบบสดของแท้
ครับอาจารย์
ก็แค่แบบมาสัมภาษณ์ว่าเพราะเราเป็นหนึ่งเดียวที่ เรียนแกะสลัก ในชั้นปีที่3เทอม1ตอนนั้นไปเรียนกันกี่คน
ตอนนั้น
ที่ บ้านใคร
อ๋อตอนนั้นไปเรียนที่บ้านอาจารย์มด อาจารย์พยันครับ
อาจารย์พยานที่สอนแกะสลักในคลิป
อาจารย์พยัน ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้นะถ้าผู้ชมฟังนะ
ครับ
แล้วตอนนั้นเดินทางไปบ้านอาจารย์พยานยังไงครับ
ติดรถอาจารย์จิรชนไปครับแล้วก็บางครั้งก็มีอาจารย์พยัน
อาจารย์รับไปแค่ช่วงแรก
ใช่ครับ
ตอนหลังๆอาจารย์พยานวิ่งมารับเรากี่โมง
ใช่ครับ ประมาณ7:30ครับ
ที่ไหน
ที่เอื้ออาทรนะ
เหรอแล้วขากลับอ่ะ
ใช่ครับ ขากลับก็เป็นอาจารย์จิรชนครับขับมาส่งบางครั้งก็เป็นอาจารย์พยันด้วยครับ
เอ้า จำไม่ได้เนี่ยอ๋อคือบางทีถ้าอาจารย์ว่างอาจารย์ก็ไปรับแต่ส่วนใหญ่อาจารย์พยันก็จะ
ใช่ครับ
ไปรับไปส่งเราอะเนาะเพราะเราไม่มีรถ
ครับ
แล้วการเดินทางไปบ้านอาจารย์พยันก็ลำบากแล้วก็เรียนอยู่คนเดียวเลย
ใช่ครับ
ที่บ้านอาจารย์พยันแต่ว่าทีมที่แกะหินเนี่ย มีทั้งหมดประมาณกี่คนรุ่นเรา
ทีมทั้งหมดมีประมาณ6คนครับ
ไปแกะที่ไหนกันบ้างจำได้ไหม
ก็มีที่บ้านอาจารย์มด1คนก็คือผมนะแล้วก็มีไปที่ช็อปของรุ่นพี่ครับ2คนแล้วก็มีที่บ้านอาจารย์นาทีอีก2คน
อันนี้คือช่วงปี
แล้วก็มี
อะไรวะ
ปี3เทอม1ครับ เอ๊ะ
ปีพ.ศ.อะไรเอ่ย ตอนนี้2567
น่าจะ65มั้งครับ ช่วง65
ประมาณนั้นมั้งก็คือปีที่มีโรคระบาดโควิด
ใช่ครับ
เราก็เลยแตกกระสานซ่านเต็นกันไปแล้วอาจารย์ก็ต้องขนคุรุภัณฑ์
ใช่
กันไปตามที่ต่างๆไปทำการเรียนการสอนนอกสถานที่ซึ่งก็เป็นผลพวงปัจจุบันว่า โอเคสอนที่บ้านอาจารย์พยันสมาธิดีกว่าเพราะถ้าสอนที่คณะเราไม่รู้ว่า จะถูกรบกวนจาก อะไรต่างๆที่อยู่ภายในคณะเมื่อไหร่ไปอยู่บ้านอาจารย์พยันนี่แกให้คิดเรื่องเดียวเลยเนาะเรื่องแกะหิน
ทำงานอย่างเดียว
มีคิดเรื่องอื่นตอนเที่ยงไปกินข้าว
กินข้าว
แค่นั้น
คือได้อยู่กับงานทั้งวันครับเต็มที่
ก็ลองอันนี้ เดี๋ยวขอคัดก่อนเพื่อความสั้นของคลิปนี้ เมื่อกี้เบรกไป พอเบรกก็มาเจาะต่อเลยนะ <laughs> นี่เดินเนี่ยกล้องเดินอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อ
อ้าวเหรอ ทีนี้ เนี่ยชอบแบบนี้แหละชอบแบบสดๆอยากจะทราบว่า คิดยังไง ถึง เอาไอ้เทคนิคแกะหินที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์พยัน มาทำเป็นศิลปะนิพนธ์
ก็ เหมือนที่บอกตอนแรกเลยครับว่ามันรู้สึกว่า หินมันมีความสัมพันธ์กับเนื้อหาที่ผมจะทำเนี่ย แล้วก็เราก็ พยายามคิดไปสร้างรูปทรงบ้างไปอย่างงู้นอย่างนี้บ้างแต่สุดท้ายคือแบบตัวผมเองอะสร้างรูปทรงใหม่ได้ไม่เก่ง นี่คือวิธีคิดของผมตอนนู้นเลยครับที่เริ่มทำผมก็เลยแบบจะทำยังไงให้มันรู้สึกว่ามันเลือนหายมันลาง แล้วก็แบบยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ครับ
โอเคอาจารย์ลืมเกริ่นนำไป ผลงานเราไปที่ผลงานชิ้นนี้
ครับ
ไปที่ผลงานชิ้นแรกก่อนเลยดีกว่ามั้ง
ชิ้นแรกก็ได้ครับแต่ว่าจะ
ไปดูชิ้นแรกกันเลยนำทางกล้องไปเลยครับ จะได้ชัดเจน
เพราะมันตากฝนตากอะไรครับแล้วแบบผ้าใบมันขาดครับ ก็เลยแบบสภาพมันอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ครับ
อ่ะ อธิบายตอนนี้อธิบายถึงตัวผลงานเราแล้ว
ครับ
เราคิดอะไร ในการสร้างงานลองอธิบายแนวคิดผลงานที่คนจะได้เข้าใจบริบทภาพรวมก่อน
ผมก็จะต้องรื้อนิดนึงครับ <laughs> ไม่มีใครถามแบบนี้นานแล้ว คือเหมือนเนื้อหาของผมมันเป็นความเลือนลางของภาพฝันนะ แล้วก็พยายามจะพูดเหมือน ช่วงขณะที่ความฝันมันกำลังเลือนหายไปครับ แล้วก็มีช่วงแรกก็คือทำเป็นน้ำตาล เอาน้ำตาลมาหล่อเป็นรูปทรงมนุษย์แล้วก็ แทนว่าแบบมันคือความฝันที่มันเลือนลางนะหายไปนะแบบด้วยระยะเวลาครับ
ทำเรื่องความฝัน
ให้มัน ใช่ครับทำเรื่องความฝัน
การหายไปของรูปทรง
ใช่การหายไปของรูปทรง
นี้ถามเกริ่นเผื่อเขาเห็นแต่รูปเขาไม่เข้าใจเนื้อหา หลังจากนี้เราก็จะสานต่อไป
ผมก็อาจจะพูด
เมื่อกี้ถามไปถึงเรื่องว่าแรงบันดาลใจว่าที่ทำไมนึกอยากจะมาแกะหิน
งงๆครับ
รู้ไหมเนี่ยว่าแกะก้อนตัวเนี้ยมันใช้เวลานานแค่ไหน
ก็ รู้ว่ามันนานครับแต่ว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ นานขนาดนี้นี่จากความรู้สึกผมนะอาจารย์
ณตอนนี้คิดว่าคุ้มค่าไหมที่ลงทุนกับมัน
ไม่ได้รู้สึกเสียใจครับว่าทำไมถึงทำแบบนั้นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ แต่คือตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เสร็จนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาทำต่อแต่มันติดปัญหาที่ว่า ไอตัวผ้าใบมันขาดผมก็เลยเลือกที่จะเข้าไปทำไอชิ้นที่สองก่อน ที่เป็นหินฟองน้ำเมื่อกี้
ก็หน้าฝนด้วยเนาะฝนก็ตกก็ต้องไปสลับทำอย่างอื่นก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหลือเวลาอีกแค่ไหนเนี่ยที่ต้องส่งงาน
ถ้าจากตอนนี้ก็เหลือประมาณ2 เดือนได้ครับเพราะตอนนี้ มิถุนาปลายมิถุนาแล้วเดือนหน้ากรกฎาสิงหาก็คือควรจะเสร็จแล้ว
ก็ คือก็ ในฐานะที่ร่วมสอนวิชาแกะสลักก็คือดีใจว่ามีคน เอาเทคนิคนี้มาสานต่อ แล้วโดยเฉพาะการแกะหินมันรู้อยู่แล้วว่าใช้เวลานานมากแล้วมันจะจบตามกำหนดปกติมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นเหมือนว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเรา
ช้าแน่นอน
จะใช้เวลา
จะมากกว่า
มากกว่าการศึกษาปกติแสดงว่าไอ้วุฒิการศึกษาปริญญาตรีตามระยะเวลา4
ครับ
ปีเนี่ย เราซีเรียสกับมันไหม
ก็ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
แสดงว่า ก็ไม่มีอะไรก็ถามดูเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาอาจจะอยากจบเร็วๆ
อืมใช่ครับ
แต่เราเป็นคนที่คิดต่าง
มันเหมือนแบบเราได้อะไรจากตรงนี้มากกว่าส่วนตัวผมนะครับ พอแบบมีจุดหนึ่งก็แบบว่าเอ้ยจบช้าเอ้ยทำไมเราไม่จบตาม เอกอื่นสาขาอื่นอะไรเงี้ยครับ แต่พอแบบมาปรับความคิดตัวเองก็เออเราได้อะไรจากตรงนี้มากกว่า
อาจารย์พูดไว้เลยมันจะเป็นภาพจำของผู้คน ว่าคนคนนี้เลือกทำงานแบบนี้เวลาถ้าอะไรคือเขาจะผุดภาพนี้ขึ้นมา ปอตรีเนี่ยสำคัญเขาจะผุดภาพนี้ขึ้นมา โอเคก็เอาพอประมาณแล้วกันก็ตอบถามประมาณแค่นี้แบบสดๆแล้วก็เนี่ยคืองานเรามันน่าบันทึก
ครับ
ถ้าจะมีอะไรเพิ่มเติมอาจารย์อาจจะ มาเก็บเป็นระยะระยะ
ครับ
ตอนนี้เก็บเราไม่ใช่เรื่องของปี 4แต่มันสัมพันธ์กับเรื่องแกะหิน แต่ปี 4คนอื่นๆอาจารย์ก็อยากบันทึกนะแต่ว่าเกรงว่าจะทำไม่ไหว ค่อยๆทำไปทีละวิชา
ครับ
อันนี้มันสัมพันธ์กันก็เลยมาขอบันทึกขัดจังหวะการทำงานเราหน่อยเดี๋ยวตัดคลิปนี้แล้วก็ไปทำงานต่อแล้วกัน
ครับ ครับ
โอเคนะโอเคสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ